Looper ถือว่าเป็นภาพยนตร์ไซไฟที่เล่นเกี่ยวกับประเด็นของเวลา และสามารถตั้งคำถามได้น่าสนใจมากๆ ว่าถ้าหากเราสามารถฆ่าตัวเองในอนาคตเพื่อแลกกับเงินทองและความสุขสบาย เราจะกล้าทำมันหรือไม่ อีกทั้งเนื้อเรื่องของมันก็ยังมีความสลับซับซ้อนที่เล่าออกมาได้อย่างแยบยลจนนี่กลายเป็นงานแอคชั่นจากปี 2012 ที่ถูกจับตามองมากๆจากฝั่งผู้ชม นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าใน Looper จากปี 2012 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เซี่ยงไฮ้หรือปารีสในทีแรกตัวละครโจที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงบั้นปลาย จะถูกบทภาพยนตร์กำหนดว่าเขาเลือกตัดสินใจที่จะเดินทางไปใช้ชีวิตที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในช่วงแรกของภาพยนตร์ฉบับ Final โจถึงมีการพูดถึงประเทศฝรั่งเศสอยู่เป็นช่วงๆ และเขาก็ยังพยายามที่จะเรียนภาษาของประเทศนี้ด้วย แต่ในส่วนของเบื้องหลัง ทางผู้กำกับอย่างไรอันจอห์นสันก็ได้ตระหนักขึ้นมาว่าทางกองถ่ายไม่มีงบประมาณมากพอ ที่จะเดินทางไปถ่ายฉากโลกอนาคตในปารีสที่บรูซวิลลิสจะต้องมาแสดงต่อจากโจเซฟ กอร์ดอนเลวิสได้ พวกเขาจึงวางแผนที่จะย้ายเมืองไปยังนิวออร์ลีนซึ่งตั้งอยู่ในอเมริกา และไม่ต้องใช้งบประมาณสูงมากนักในการยกกองไป แต่ท้ายสุดแล้วผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ในจีน ก็ได้เข้ามาเสนอว่าพวกเขายินดีที่จะมอบทุนสร้างให้กับภาพยนตร์ หากเนื้อเรื่องนั้นมีการปรับเปลี่ยนให้โจ เดินทางไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนแทน ซึ่งทางไรอันจอห์นสันก็ได้ตัดสินใจเลือก choice นี้ทันที เพราะเขาคิดว่านอกจากที่จะสามารถทำให้ตัวละครโจได้เดินทางไปใช้ชีวิตในประเทศอื่น เพื่อหลบหนีจากทุกอย่างได้แล้ว เซี่ยงไฮ้ก็ยังสามารถที่จะสร้าง background ฉากในอนาคตอีกแบบ ในสไตล์เอเชียออกมาได้น่าสนใจเหมือนกัน โดยเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือในชีวิตจริงโจเซฟ กอร์ดอนเลวิสจะสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้ชำนาญมากๆ ต่างจากโจวัยหนุ่มที่ล้มเหลวในการเรียนรู้โดยสิ้นเชิง และมันก็ยังเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ในชีวิตของนักแสดงคนนี้ ที่บทของเขาต้องพยายามฝืนฝึกฝนภาษาฝรั่งเศส ซึ่งเรื่องแรกนั้นก็คือ Ten Things I Hate About You จากปี 1999 ฝึกเป็นบรูซวิลลิสนอกจากการสวมซิลิโคนตรงจมูก และแต่งหน้าจนเหมือนกับบรูซวิลลิสแล้ว ตัวโจเซฟ กอร์ดอนเลวิสเองก็ได้ศึกษาวิธีการว่าจะทำตัวยังไงให้เหมือนกับบรูซวิลลิสทั้งการสวมขาเทียม เพื่อจำลองตัวตนของโจในวัยชรา รวมไปถึงหาภาพยนตร์ในช่วงที่บรูซวิลลิสในวัยหนุ่มแสดงมาดูทั้งหมด ซึ่งผลจากการฝึกฝนนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ เนื่องจากในตอนที่เข้าฉากร่วมกันกับบรูซวิลลิสตัวบรูซวิลลิสเองก็สามารถจดจำท่าทางที่โจเซฟทำได้ทันที ว่ามันคือท่าทางที่เขาเคยทำมาก่อนในตอนวัยหนุ่ม ร้านอาหาร diner ร้านอาหาร diner ที่โจอนาคตและโจในปัจจุบันเข้าไปนั่งทานอาหารและเผชิญหน้ากัน จะถูกสร้างขึ้นโดยทีมงาน และตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆ ของทีโบโด รัฐลุยเซียนา ที่อยู่ห่างไป 60 ไมล์ทางตะวันตกของนิวออร์ลีนโดยดีไซน์ของร้านนั้นก็จะอ้างอิงมาจากร้านสำหรับจุดแวะพักในอเมริกา ที่ผู้ชมสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในภาพยนตร์และซีรีส์หลาย ๆ เรื่องอยู่แล้ว ซึ่งแม้ว่านี่จะเป็นการสร้างมันขึ้นมาแบบชั่วคราวเท่านั้น แต่ผู้คนในบริเวณดังกล่าว ก็เข้าใจว่าร้านร้านนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเตรียมเปิดให้บริการจริง ๆ ระหว่างการถ่ายทำจึงมักจะมีผู้คนเดินเข้ามาถามทีมงานเรื่อย ๆ ว่าเมื่อไหร่ร้านจะเปิดสักที และเมื่อการถ่ายทำเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ร้านนั้นก็ได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้เฉยๆ กระทั่งมันถูกพายุเฮอริเคนไอแซคเคลื่อนผ่านในเดือนกันยายนปี 2012 และถูกพายุพัดพังในเดือนมีนาคมปี 2014 เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นที่โล่งและโครงสร้างของร้านก็ไม่ได้มีความแข็งแรงสักเท่าไหร่ ปีเกิดของโจ ในภาพยนตร์เราจะได้เห็นโจที่ทำงานเป็น Looper Assassin มีช่วงเวลาในการใช้ชีวิตและเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่ในวัยกลางคนและบั้นปลาย ผ่านช่วงปี 2044 และปี 2072 เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่มีการระบุอายุ หรือเปิดเผยปีเกิดของเขาออกมาแบบชัดเจนแต่อย่างใด แต่ถ้าหากอ้างอิงตามข้อมูลที่ทางภาพยนตร์ระบุออกมาแล้วล่ะก็ โจก็จะมีปีเกิดเป็นปี 2019 นั่นเอง
Backstage, just meeting up, in and out.
Packing your blunderbusses.
Hardly, right, Seth?
ปืนในภาพยนตร์ เรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือปืนพกขนาดใหญ่ที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ จะเป็นอาวุธปืนที่มีการผลิตออกมาจริง ๆ ในโลกของเรา และไม่ใช่แค่อุปกรณ์ประกอบฉากที่สร้างขึ้นสำหรับภาพยนตร์เท่านั้น โดยในความเป็นจริงมันก็คือปืน Magnum Research BFR มีน้ำหนักประมาณ 4.5 ปอนด์และเป็นปืนที่กองทัพสหรัฐนำมาใช้ในปี 1873 แถมยังมีอานุภาพการทำลายล้างที่อันตรายกว่าปืนแมกนัมปกติทั่วไปอีกด้วย ที่ปรึกษาข้ามเรื่อง ใน Looper จากปี 2012 เจฟ แดเนียลส์ที่รับบทเป็นเอฟ ซึ่งเป็นเจ้านายของโจในวัยหนุ่ม และทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้วยนั้น ถ้าหากย้อนกลับไปอีก 5 ปี ตัวละครของพวกเขาก็จะมีความสัมพันธ์แบบที่ปรึกษาซึ่งคล้ายกัน ในภาพยนตร์เรื่อง The Lookout จากปี 2007 ซึ่งแดเนียลจะรับบทเป็นเพื่อนร่วมห้องของโจเซฟ กอร์ดอนเลวิสที่ช่วยเขารับมือกับความพิการและปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น รสนิยมและการแต่งตัว รถสีแดงที่โจขับในเรื่องจะมีชื่อรุ่นว่า Mark 1 Mazda MX-5 หรืออีกชื่อที่ถูกเรียกก็คือ Miata โดยรถคลาสสิกคันนี้จะถูกผลิตขึ้น ระหว่างปี 1990 ถึง 1998 ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่โจจะเกิดนานมากกว่า 21 ปีเลยทีเดียว แต่การเลือกรถคันนี้เข้ามาใช้งานของโจ ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนตัวตนและอัตลักษณ์ของเขาได้ดีมากๆ เนื่องจากโจจะชอบแต่งตัวออกมาในสไตล์ชาวเมืองจากศตวรรษที่ 20 ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหนังที่ถูกนำมาผสมผสานกับสูทกึ่งทางการ และชุดที่เรียบง่ายแต่ดูดีของเขา รายละเอียดส่วนนี้จึงสะท้อนออกมาได้ดี ว่าโจนั้นสนใจแฟชั่นและสิ่งของจากยุคอดีตมากกว่าอนาคต
My blunderbuss!
Hey, Seth.
Hey, Joe.
บุคคลในประวัติศาสตร์ของจีน ในซีนหนึ่งของภาพยนตร์ หลังจากที่โจย้ายไปอยู่เซี่ยงไฮ้แล้ว เราจะได้เห็นว่าเงินจำนวนมากที่ตัวละครโจใช้ในเรื่อง จะมีรูปของเหมาเจ๋อตุงปรากฏออกมาด้วย ซึ่งบุคคลนี้ก็ถือว่าเป็นนักปฏิวัติลัทธิคอมมิวนิสต์ชาวจีน ที่กลายเป็นบิดาผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน และมีชีวิตอยู่ในช่วงปีคศ 1893 ถึง 1976 ปืนล้ำสมัยที่มาจากยุคอดีต ในภาพยนตร์จะมีอยู่ไม่กี่ช่วงที่ตัวละครโจวัยชราของบรูซ วิลลิสใช้ปืนออกมาป้องกันตัวและต่อสู้ ซึ่งปืนที่เขาใช้นั้นก็คือ MP90 ที่ออกแบบและผลิตโดย FN Herstal ซึ่งเป็นบริษัทในเบลเยียม และแม้ว่าดีไซน์ของปืนจะดูล้ำสมัยเกินกว่ายุคปัจจุบันของเรา หรือเหมาะสมกับโลกอนาคตในเรื่องมากแค่ไหน แต่ในส่วนของข้อเท็จจริง ปืนรุ่นดังกล่าวก็ได้ถูกผลิตออกมาตั้งแต่ปี 1990 แล้ว เครื่องเล่นไวนิลสุดล้ำหนึ่งในของสุดล้ำอีกอย่างที่ปรากฏออกมาเพียงไม่กี่ฉากในภาพยนตร์ อย่างเครื่องเล่นไวนิลก็จะถือว่าเป็นของใช้ที่มีวางจำหน่ายในโลกของความเป็นจริงเหมือนกัน ซึ่งชื่อของมันก็คือ Gyro SE โดยเครื่องเล่นแผ่นไวนิลยี่ห้อดังกล่าว ก็ได้ถูกผลิตโดยบริษัท Michel Engineering ในสหราชอาณาจักร อีกทั้งยังมีการผลิตอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 1983 แล้วด้วย โดยราคาคร่าวๆของมันก็จะอยู่ที่ 3,600 ถึง 3,950 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 140,000 บาทนั่นเอง
Why in the world do I love you like I do, baby?
ที่อยู่ของผู้ต้องสงสัยว่าเป็นเรนเมเกอร์คนแรก วายร้ายของเรื่องอย่างเรนเมเกอร์ซึ่งเป็นตัวละครที่มีพลังอำนาจสูงสุด แล้วเรียกได้ว่าอาจจะเป็นบอสใหญ่ตัวจริงประจำเรื่องนั้น จะมีข้อมูลที่น่าสนใจถูกระบุออกมาในภาพยนตร์ ว่าหนึ่งในเด็กที่เป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นเรนเมเกอร์ซึ่งโจเดินทางไปฆ่าผิดคน จะอาศัยอยู่ที่ 417W Charrington Street โดยชื่อของ location ดังกล่าวจะถูกตั้งตามแดนชาริตันและสเตซี่ชาริตันซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้กำกับไรอันจอห์นสันแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ชื่อของถนนเส้นดังกล่าวก็จะมีอยู่ในโลกของความเป็นจริงเหมือนกัน โดย location ของมันจะถูกระบุว่าอยู่ในลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย 90034 สหรัฐอเมริกา ภาพยนตร์ที่ถูกยกมาอ้างอิง แม้ว่า Looper จะเป็นภาพยนตร์แนวข้ามเวลา ที่ถือว่าเป็นแนวทางการเล่าที่ไม่ได้ล้ำสมัยไปแล้วในปัจจุบัน แต่ถึงยังไงประเด็นและไอเดียการเล่าของมันก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ดี ซึ่งทางผู้กำกับก็ได้ระบุออกมาด้วย ว่าไอเดียของภาพยนตร์จะมีการอ้างอิงมาจากงานคลาสสิกชิ้นไหนบ้าง โดยงานเหล่านั้นก็จะประกอบไปด้วย The Terminator จากปี 1984 ซึ่งจะถูกอ้างอิงในเชิงที่ว่าตัวละครจากอนาคต ได้ตัดสินใจเดินทางมาฆ่าตัวละครในอดีตเพื่อหวังจะเปลี่ยนอนาคต รวมไปถึง Back to the Future ตรงที่ว่ามีคนจากอนาคตกลับไปยังอดีต เพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิด หรือป้องกันเหตุการณ์เชิงลบในอนาคตของพวกเขาเอง ซึ่งจะครอบคลุมไปถึงการตัดสินใจแก้ไขอะไรบางอย่าง ที่อาจจะลบการมีอยู่ของตัวตนในตัวละครบางตัว มีตัวละครที่ต้องพบเจอกับตัวเองในอดีต และมีปัญหากันมากกว่าที่จะมาช่วยกัน เช่นตัวละครบิฟแทนนั่นจาก Back to the Future ที่ย้อนเวลามามีเรื่องกับตัวเอง แต่ก็ต้องจำใจช่วยเหลือกันไปมาบ้าง เซตชื่อของเด็กชายเซตที่รับบทโดยเพียสแกเนียนจะเป็นคำที่มาจากภาษาสเปน ซึ่งแปลว่าหลอด และว่ากันว่ามีต้นกำเนิดมาจากภาษาอาหรับ อย่างคำว่าเซเยตก่อนจะถูกเปลี่ยนตามกาลเวลากลายเป็นเซตภูมิหลังของแม่ของเขาอย่างซาร่าหรือพ่อของเซตจะไม่ได้รับการเปิดเผยออกมา และไม่มีการเชื่อมต่อไปถึงภาษาสเปน หรือภาษาอาหรับแต่อย่างใด นอกจากนี้ชื่อดังกล่าวก็ยังมีคำในภาษาฮินดีอีกชื่อหนึ่งว่าเซตซึ่งเป็นชื่อเล่นสั้นๆยอดนิยม ของเด็กชายชื่อซิดาร์หรือซิดูเป็นต้น โดยเด็กคนนี้มักจะพูดคำว่านานาออกมาบ่อยมากๆ เพื่ออ้างอิงไปถึงสถานที่ปริศนาแห่งหนึ่ง โดยเขาเองก็ได้บอกว่าปู่ของเขาได้สร้างอุโมงค์ใต้ดินขึ้นมาอีกด้วย แต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือนานายังเป็นคำภาษาฮินดี ซึ่งหมายถึงคุณปู่ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าพ่อหรือบรรพบุรุษของเด็กจะเป็นชาวอินเดีย แต่นี่ก็เป็นเพียงการคาดเดาของผู้ชม ที่มีความเข้าใจเรื่องภาษาและรากศัพท์ของคำบางส่วนเท่านั้น
You should talk to your mom about this.
She's not my mom. She's a liar.
ลูกน้องของเรนเมเกอร์ฉากสั้นๆที่นำเสนอเรื่องราวในอนาคต เราจะสามารถเห็นได้ว่าลูกน้องของเรนเมเกอร์มักจะสวมเสื้อคลุมสีดำและหมวกปีกกว้างเอาไว้เสมอๆ ซึ่งถ้าย้อนกลับมาที่เส้นเวลาปัจจุบัน ระหว่างที่เราได้เห็นภาพบรรยากาศห้องในวัยเด็กของซิดเราจะสามารถเห็นโปสเตอร์ประกาศจับแบดบ๊อบซึ่ง character ดังกล่าวจะมาจากภาพยนตร์คลาสสิกอย่าง The Life and Times of Judge Roy Bean ในปี 1972 ที่มีตัวละครชื่อว่า Bad Bob the Albino เป็นตัวละครที่ถูกล่าค่าหัวอยู่ปรากฏออกมา โดยตัวละครจะแสดงนำโดย Stacy Keach หลายๆความทรงจำในวัยเด็กของซิดจึงน่าจะถูกส่งต่อไปถึงการออกแบบเสื้อผ้าให้กับลูกน้องของเขานั่นเอง ก้อนเมฆก้อนเมฆหรือสิ่งที่อยู่ในสถานะของควัน จะถือว่าเป็น foreshadow ที่แอบแฝงนัยยะสำคัญของเรื่องมาตลอดในทุกๆส่วน เริ่มตั้งแต่เมฆบนท้องฟ้า ควันบุหรี่ที่ตัวละครหลายๆตัวสูบฝุ่นที่โจใช้จัดการกับตัวละครคิดบลูและแม้แต่ครีมเทียมที่เทลงไปในกาแฟ ก็ยังเป็นการอ้างอิงไปถึงสสารที่คล้ายกันกับเมฆแต่สิ่งที่สื่อชัดเจนมากขึ้นไปอีก ก็คือตอนที่ซิดฆ่าเจสซี่เลือดที่ไหลออกมานั้นก็จะฟุ้งและเหมือนกับก้อนเมฆด้วย ซึ่งการแฝงนัยยะเหล่านี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงรายละเอียดทั้งหมดไปถึงเรนเมเกอร์นั่นเอง ย้อนเวลามาเจอตัวเองตอนเด็กสำหรับบรูซ วิลลิสนี่ก็จะถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 3 ในชีวิตของเขาแล้ว ที่ตัวละครของเขาได้ข้ามเวลามาเจอกับตัวเองในช่วงวัยที่อายุน้อยกว่า โดยเรื่องแรกนั้นก็คือ 12 Monkeys ปี 1995 ที่ตัวละครของเขาเดินทางมาเจอตัวเองในวัยเด็กแบบไม่รู้ตัวที่สนามบิน ซึ่งเป็น location สำคัญในเรื่อง ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือ The Kid จากปี 2000 ที่ตัวละครของเขาต้องย้อนมาเจอตัวเองวัยเด็กแบบโดยตรงเลย
There's another girl who works here on the weekends.
เรนเมเกอร์ในช่วงวัยกลางคน แม้ว่าภาพยนตร์จะนำเสนอให้เราได้เห็นว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามซิดก็จะเติบโตไปเป็นเรนเมเกอร์อยู่ดี ซึ่งในภาพยนตร์จะไม่มีการเปิดเผยออกมา ว่าในช่วงที่เขาเติบโตไปแล้ว เขาจะมีอายุประมาณเท่าไหร่ในตอนที่ทำหน้าที่เป็นวายร้ายโดยสมบูรณ์ แต่ถ้าหากลองเอาช่วงเวลาปีในเรื่องมาคำนวณดูแล้วล่ะก็ เราจะพบว่าซิดจะกลายไปเป็นเรนเมเกอร์ในปี 2074 และเขาจะมีอายุประมาณ 35 ปีพอดี ถ้านับจากปีเกิดของเขาในปี 2039 คนเดียวหรือ 2 คนในทีแรกไรอันจอห์นสันจะเสนอให้โจเซฟ กอร์ดอนเลวิสแสดงเป็นทั้งโจวัยหนุ่มและโจวัยชราไปเลย เพื่อที่ภาพยนตร์จะได้มีความต่อเนื่อง และผู้ชมนั้นไม่สับสนในเรื่องของหน้าตานักแสดง แต่นักแสดงคนนี้ก็ได้เสนอว่าภาพยนตร์ควรจะไปหานักแสดงที่มีอายุเยอะมากกว่าเขามารับบทโจวัยชรามากกว่า ซึ่งบรูซวิลลิสก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสุดๆ อีกทั้งโจเซฟก็ยังไปขอให้ช่างแต่งหน้าจาก G.I. Joe ที่เขาและบรูซเคยร่วมงานด้วย มาแต่งหน้าเขาให้คล้ายกับบรูซวัยหนุ่มมากที่สุด เนื่องจากช่างแต่งหน้าคนนั้นมีฝีมือในการแปลงโฉมที่เก่งมากๆ เสิร์ฟน้ำตอนไหน เมื่อโจหนุ่มและโจชราอยู่ในร้านกาแฟด้วยกัน พนักงานเสิร์ฟเบียทริกจะมารับออเดอร์ และโต๊ะของพวกเขาก็จะยังคงว่างเปล่าอยู่ อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอกลับไปเอาอาหารให้พวกเขา จู่ๆจะมีเครื่องดื่มสองแก้วอยู่บนโต๊ะแบบหน้าตาเฉย ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้ยกเครื่องดื่มมาให้กับพวกเขาก่อน เพราะฉากที่เหลือนั้นจะเป็นการสนทนากันระหว่างสองตัวละคร ที่เธอไม่ได้เข้ามาในฉากเลยแม้แต่ครั้งเดียว
Pour vous.
Merci.
ผิดข้าง ในฉากที่โจหนุ่มถูกซาร่าเอาปืนลูกซองที่ยัดกระสุนหินเกลือ ยิงอัดไหล่ขวาจนโจชรามีแผลเดียวกัน มันจะมีข้อผิดพลาดของความต่อเนื่องออกมา เนื่องจากในตอนที่ซาร่าทำแผลให้กับโจหนุ่ม แผลจะถูกย้ายไปที่ไหล่ฝั่งซ้ายแทน อ่านบทครึ่งเดียว เอมิลี่ บลันต์ได้ตัดสินใจที่จะแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ หลังจากได้อ่านบทไปแค่ครึ่งเดียว เนื่องจากเธอคิดว่าเนื้อเรื่องนั้นมันน่าสนใจ และเธอก็โอเคที่จะแสดงแล้ว ทั้งๆที่เธอก็ยังไม่รู้เลยว่านิสัยของตัวละครซาร่านั้นจะเป็นคนยังไงเลยด้วยซ้ำสคริปต์ที่เกือบไม่ได้สร้าง หากย้อนกลับไปในปี 2010 Looper จะจัดอยู่ในสคริปต์ภาพยนตร์ที่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของการประกวด A List of the Most Liked Unmade Scripts of the Year หรือสคริปต์ภาพยนตร์ที่ไม่ได้ถูกสร้างในปีนั้น แต่ถูกโหวตให้ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปี ซึ่งหลายคนก็คงจะไม่คิดว่า 2 ปีต่อมามันจะถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ และประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อ ควงปืนพลาด โนอาซีแกนที่รับบทเป็นคิดบลูและใช้ปืนลูกโม่เป็นหลัก จะได้รับคำชม ว่าเขาสามารถใช้ปืนได้ในระดับที่คล่องแคล่วมากๆ จนการถ่ายทำนั้นออกมาง่ายดายสุดๆ แต่ในฉากที่เขาควงปืนพลาดจนเกือบทำตก ก็เป็นฉากที่เขาแสดงได้ผิดพลาดจริงๆ ซึ่งไรอันจอห์นสันนั้นก็ดันชอบมากและเลือกฉากนั้นไปใช้ในภาพยนตร์
All right, kid, cut it out.
ผิดคิวในวันเกิด ในระหว่างการถ่ายทำวันหนึ่ง ซึ่งตรงกับวันเกิดครบรอบอายุ 30 ปีของโจเซฟ กอร์ดอนเลวิส ตัวนักแสดงนั้นจะเล่นผิดคิวจนตกจากทางหนีไฟ และห้อยตัวอยู่ด้วย safety แต่เรื่องที่พีคกว่านั้นก็คือเขาได้ถูกปล่อยให้ห้อยอยู่อย่างนั้น โดยมีทีมงานคอยร้องเพลง Happy Birthday และเข็นเค้กวันเกิดออกมาให้เขา นาฬิกาของโจ นาฬิกาที่โจใช้ก็จะถือว่าเป็นไอเทมที่มีความพิเศษ และบ่งบอกถึงตัวตนของเขาออกมาได้ดีไม่น้อยเลย ซึ่งมันจะเป็นนาฬิกาที่มาจาก Long Case Turkish Market ที่มีตัวเลขแบบออตโตมัน ซึ่งได้มาจากตัวเลขฟาร์ซีที่เป็นตัวเลขรูปแบบของเปอร์เซีย และมันก็สามารถบ่งบอกนิสัยชื่นชอบของเก่าของเขาได้เป็นอย่างดีมากๆ โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์เรื่อง Looper ที่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ไซไฟกระแสแรงในช่วงเวลาที่เข้าฉาย อีกทั้งยังมีเนื้อหาที่คาดเดาได้ยากและเล่าได้ล้ำสมัยจากแนวทางเดิมๆของงานภาพยนตร์แนวข้ามเวลาเรื่องอื่นๆได้น่าสนใจสุดๆ นี่จึงถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีเอกลักษณ์มากที่สุดของผู้กำกับอย่างไรอันจอห์นสันในยุคแรกๆเลยก็ว่าได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Looper ในปี 2012 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ